การที่จะปรับ ขนาดบิลนะครับใน LeadFin อันดับแรกให้เข้ามาใน Flash Drive หรือ ซี ดี ที่ให้ไปครับ เข้ามาที่อรรถประโยชน์ ดับเบิลคลิกตรงโปรแกรมแก้ไขแม่แบบรายงานบิลครับ แล้วดับเบิลคลิก ซี อาร์ วาย เอส ที แอล สามสิบสอง นี้ Do you want to install? Yes ครับ อันนี้เลือกเลือกตำแหน่งไม่ต้องเลือกครับ ให้ตอบโอเค รอสักครู่ เสร็จเรียบร้อย ถัดมาครับให้เราไปที่ Drive Folder ที่โปรแกรมอยู่ อย่างเช่นผมเข้ามา Drive D ของผมครับ Folder LeadFin เข้าไปที่แม่แบบบิลครับ อยากจะเปลี่ยนเป็น ที เอ็ม ยู สองสองศูนย์ Copy ทั้งหมดครับ ถอยออกมานะครับ ถอยออกมา ถอยออกมา แล้วก็ชี้ที่ว่างๆ Paste Replace หรือ Yes to all แล้วแต่ Windows นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กรณีที่พิมพ์แล้วมีปัญหาอยู่นะครับ ให้คุณลองมาอย่างเช่นตัวใบเสร็จคือตัวนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไป หน้าต่างแรกให้ cancel อันนี้จริงๆมันไม่มีนะครับ มันเลยเตือนฟ้อง นั่นจะเป็นกลายเป็นสลิปเล็กๆอย่างนี้เลย เราก็เลือกไฟล์ Printer Setup เพื่อ เลือกหาให้มันตรงกับที่เราต้องการนะครับ จริงๆมันควรจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ แต่ผมไม่มี สองสองศูนย์ จะคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับ